คืบหน้าล่าสุดมอเตอร์เวย์หมายเลข แปดสิบสอง เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงบางขุนเทียนเอกชัย การก่อสร้างทางยกระดับเสร็จครบ ส่วนช่วงเอกชัยบ้านแพ้วเสร็จหนึ่งตอน สำหรับความคืบหน้าโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษหมายเลข แปดสิบสอง สายทางยกระดับบางขุนเทียนเอกชัยบ้านแพ้ว ระยะทาง ยี่สิบสี่จุดหก กิโลเมตร เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายละเอียดดังนี้ ช่วงบางขุนเทียนเอกชัย ระยะทาง แปดจุดสอง กิโลเมตร เป็นการก่อสร้างทางยกระดับบนทางหลวงหมายเลข สามสิบห้า ถนนพระรามที่สอง ขนาด หก ช่องจราจร ทิศทางละ สาม ช่องจราจร แบ่งการก่อสร้างเป็น สาม ตอน ปัจจุบันการก่อสร้างเสร็จครบทั้ง สาม ตอน ได้แก่ ตอนหนึ่ง ประกอบด้วยการก่อสร้างทางยกระดับบนทางหลวงหมายเลข สามสิบห้า ถนนพระรามที่สอง และการก่อสร้างบริเวณทางต่างระดับบางขุนเทียน ตอนสอง ประกอบด้วยการก่อสร้างทางยกระดับบนทางหลวงหมายเลข สามสิบห้า ถนนพระรามที่สอง และทางขึ้นลงพันท้ายนรสิงห์ ตอนสาม ประกอบด้วยการก่อสร้างทางยกระดับบนทางหลวงหมายเลข สามสิบห้า ถนนพระรามที่สอง การก่อสร้างทางขึ้นลงมหาชัยหนึ่ง และการก่อสร้างสะพานเอกชัยหนึ่งแห่ง ทิศทางจากมหาชัยไปลงถนนพระรามที่สอง มุ่งหน้ากรุงเทพ ขนาดหนึ่งช่องจราจร โดยได้เปิดใช้สะพานเอกชัยตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ส่วนช่วงเอกชัยบ้านแพ้ว ระยะทาง สิบหกจุดสี่ กิโลเมตร แบ่งการก่อสร้างเป็น สิบ ตอน คืบหน้าดังนี้ ตอนหนึ่ง อยู่ระหว่างติดตั้งชิ้นส่วนพื้นสะพาน งานราวสะพาน งานหล่อชิ้นส่วนพื้นสะพาน งานรอยต่อพื้นสะพาน งานแบรีเออร์ด้านล่าง และงานระบบระบายน้ำด้านล่าง ส่วนงานปูผิวจราจรแอสฟัลต์บนสะพาน ปัจจุบันแล้วเสร็จ หนึ่งพันหกสิบสี่ เมตร จากทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เมตร ตอนสอง การก่อสร้างทางยกระดับ ปัจจุบันก่อสร้างราวขอบสะพาน เตรียมพื้นที่ปูยางแอสฟัลต์ และติดตั้งข้อต่อการขยายตัว ตอนสาม ปัจจุบันงานที่แล้วเสร็จประกอบด้วยทางยกระดับบนทางหลวงหมายเลข สามสิบห้า ถนนพระรามที่สอง ทางขึ้นลงมหาชัยสอง โครงสร้างรองรับด่านมหาชัยสอง คงเหลืองานตีเส้นจราจร ตอนสี่ ทางยกระดับอยู่ในขั้นตอนก่อสร้างโครงสร้างคานขวาง การผลิตและติดตั้งชิ้นส่วนสะพาน การติดตั้งราวสะพาน ส่วนทางขึ้นลงสมุทรสาครหนึ่ง อยู่ระหว่างก่อสร้างโครงสร้างเสาต่อหม้อและคานขวาง การผลิตและวางชิ้นส่วนสะพาน ตอน ห้า โครงสร้างสะพานทางหลักแล้วเสร็จอยู่ในขั้นตอนติดตั้งราวสะพาน ระบบไฟฟ้าแสงสว่าง งานเก็บความเรียบร้อยช่วงบนและช่วงล่างของสะพาน นอกจากนี้ยังอยู่ระหว่างก่อสร้างทางขึ้นลงสมุทรสาครหนึ่งและโครงสร้างรองรับด่านสมุทรสาครหนึ่ง ตอน หก การผลิตและติดตั้งชิ้นส่วนพื้นสะพานทางยกระดับแล้วเสร็จ อยู่ระหว่างก่อสร้างโครงสร้างคานขวางด้านล่าง การก่อสร้างราวสะพาน นอกจากนี้ยังมีการก่อสร้างทางขึ้นลงสมุทรสาครสองและโครงสร้างรองรับด่านสมุทรสาครสอง ตอน เจ็ด ทางยกระดับ ปัจจุบันก่อสร้างโครงสร้างคานขวางแล้วเสร็จทั้งหมด อยู่ระหว่างติดตั้งชิ้นส่วนพื้นสะพานสำเร็จรูป ราวสะพาน และระบบระบายน้ำบนสะพาน ส่วนสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีน อยู่ระหว่างก่อสร้างโครงสร้างคานขวางและพื้นสะพาน โดยติดตั้งพื้นสะพานแล้วเสร็จสองช่วง ตอน แปด ทางยกระดับ อยู่ระหว่างการติดตั้งชิ้นส่วนพื้นสะพานสำเร็จรูป ติดตั้งราวสะพาน และระบบระบายน้ำบนสะพาน ตอน เก้า ปัจจุบันการก่อสร้างเสร็จครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประกอบด้วยทางยกระดับบนทางหลวงหมายเลข สามสิบห้า ถนนพระรามที่สอง การติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่าง และระบบระบายน้ำ ตอน สิบ ทางยกระดับอยู่ระหว่างก่อสร้างราวสะพานและพื้นสะพาน นอกจากนี้ยังมีงานก่อสร้างโครงสร้างรองรับด่านบ้านแพ้วหนึ่งและทางขึ้นลงบ้านแพ้วหนึ่ง สรุปการก่อสร้างงานโยธาช่วงเอกชัยบ้านแพ้วทั้ง สิบ ตอน ผลงานรวมร้อยละ แปดสิบห้าจุดแปดหนึ่งเจ็ด นอกจากการก่อสร้างงานโยธาแล้ว ในส่วนของการดำเนินงานและบำรุงรักษา โอ แอนด์ เอ็ม อยู่ระหว่างขั้นตอนการคัดเลือกเอกชนร่วมลงทุน คาดว่าจะสรุปผลการคัดเลือก และเริ่มก่อสร้างงานระบบได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า